หนึ่งในจังหวัดเก่าแก่ทางภาคอีสานของประเทศไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสามธรรม ธรรมะ ธรรมชาติ วัฒนธรรม เพราะเต็มไปด้วยทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวมากมายและหลากหลายรูปแบบ ทั้งวัดวาอารามที่มีความงดงามและความล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ เดินชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่ เรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรม อาหารถิ่นขึ้นชื่อที่จะทำให้คุณตื่นเต้นกับความอร่อย รวมถึงงานฝีมือจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่าสนใจ จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนจากธรรมชาติ ทั้งหมดนี้สามารถเช็คอินได้ที่นี่ค่ะ จังหวัดสกลนคร
อสท ON TV.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอสท ON TV นะคะ วันนี้อยู่กับกิ่งเหมือนแพรค่ะ และก็
โมกนกวรรณเกียรติเทพพงศ์จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
เย้ สนุกแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยเราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่สกลนครนะคะ ก่อนที่จะไปแบบว่าสนุกกับทริปนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ของกินก่อนเลย
ดีเลยค่ะพี่กิ่งเพราะวันนี้นะคะ เราจะได้แบบมีแรงเที่ยวกันแบบทั้งวันเลย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้สนุกแน่นอนนะคะ อยู่กับอสท ON TV และน้องโมค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าไปกันดีกว่าไหม
ไปเลยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ น่ากินมาก
มากพี่กิ่ง
เต็มโต๊ะไปหมดแล้ว
จริง
นี่เราอยู่กันที่ร้านข้าวเกรียบปากหม้อปารีสใช่ไหม
อ่า
ก็เป็นร้านดังของสกลนครนะคะ ก็เปิดมาเป็น
ค่ะ
30 ปีแล้วเนาะ
โอ้โหดูเมนูกันดีกว่านะคะ
มีอะไรบ้างคะ
อย่างอันนี้ไข่ม้วน
ไข่ม้วน
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่พับ
อ่าฮะ
หมูยอ
อ่าฮะ
พิซซ่าเวียดนาม
พิซซ่าเวียดนาม
และที่เด็ดเลยค่ะพี่กิ่งเมื่อกี้ที่คุณแม่เขามาเสิร์ฟพวกเรา
อ่าฮะ
ก็คือปากหม้อต้นตำรับ
เป็นแบบ original
ดั้งเดิม original เลย
จริงๆเขามีสาขาที่กรุงเทพด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เรามาชิมกันที่แบบว่าต้นตำรับเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ลุยเลยไหมคะ
มาต้นตำรับขนาดนี้ต้องจัดแล้วค่ะพี่
อันนี้ก่อนเลยค่ะ <laughs> แน่นๆไปเลย
เอาเลยเหรอ นี่
แน่น
มาก
เรียกได้ว่าอิ่มทั้งวัน
อิ่มมากโอ้โหจริง
ไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่า
เอาเลยเหรอ
เอาเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้มีแรงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยววัดเก่าแก่นะคะ
อ่ะ เต็มที่แล้ว
ที่มีมากว่า100 ปี
โอ้โห
แล้วก็ที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบว่าเชิงธรรมะ และที่สำคัญเลยนะ ที่อยากไปมากที่สุดนะ เพราะมันตั้งอยู่บนเทือกเขาน้องโม
แค่ location เนี่ยพี่กิ่งก็น่าสนใจแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวตามพวกเราไปเลยดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ
โอ้ย
บรรยากาศสวยมากคุ้มค่าที่ขึ้นเขามาเลยนะ
ใช่เลย ใช่ไหมคะ
มาถึงแล้วนะคะที่นี่คือวัดถ้ำผาแด่นนะคะอยู่บนยอดเขาภูพานค่ะ
สำหรับการเดินทางมาที่วัดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องจอดรถไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วเราเนี่ยจะใช้รถ2แถวนะคะ ของทางชุมชนค่ะ ขึ้นมาที่วัด
การเดินทางขึ้นมาบนนี้ก็ไม่ได้ยากลำบากนะคะสบายๆเลยบรรยากาศก็ดีสองข้างทางก็มีต้นไม้วิวสวยๆให้ดูด้วยเนาะ
สวย เย็นเลย
ใช่ค่ะขึ้นมาบนนี้ก็ยิ่งคุ้มค่าเลยนะคะสงบมากๆนะคะแล้วก็ต้นไม้บรรยากาศสวยงามมากๆเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ
ใช่ ไปกันค่ะ
มาถึงจุดไฮไลท์ที่แรกน้องโมตรงนี้นะคะคือพระพุทธชัยราชานะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปนาคปรกที่เห็นข้างหลังกิ่งนะคะส่วนลำตัวจะเป็นพญานาคสีทองสวยงามมากๆนะคะแล้วก็ส่วนไฮไลท์คือส่วนหางทุกคน
โอ้โห โหทำไมคะพี่
หางเนี่ย จะทอดยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยน้องโมเห็นไหมตรงนู้นค่ะแล้วเขาก็จะมีซุ้มต้นไม้นะคะเป็นต้นเฟิร์นต้นไม้ต่างๆเนี่ยนะคะโค้งมาเจอกันเป็นอุโมงค์ให้เราเดินลอดผ่านได้ด้วยค่ะ
โอ้โห ตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีหินแกะสลักรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใกล้กับพญานาคเลย และทางด้านบนนะคะ ก็จะมีเจดีย์สีทองขนาดเล็ก
ค่ะ
คือเปรียบเสมือนกับเขาพระสุเมรุ ตามคติศาสนาพราหมณ์แล้วก็พระพุทธศาสนาด้วยค่ะพี่กิ่ง
สวยงามมากค่ะ
ใช่เลย และที่ด้านหลังของมูตรงนี้นะคะ คือประติมากรรมหินทรายขนาดใหญ่ค่ะ ที่ถูกแกะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆ ค่ะพี่กิ่ง จริงๆ ตรงนี้นะคะ ก็คือรูปพระพุทธศรีหไสยาสน์
อ่าฮะ
และยังมีพระอริยสงฆ์
ที่นี่ร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวถัดไปนะคะก็จะมีศาลายาใจคนบุญนะคะที่เขาเอาต้นไม้ขนาดใหญ่กว่า100 ปีนะคะมาทำเป็นเสาศาลาด้วยเอามาอนุรักษ์นะคะให้คนรุ่นหลังได้ดูกันเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ได้เลย เป็นไงบ้างคะพี่กิ่งที่วัดถ้ำผาแด่น
ชอบมากนะคะชอบมากเลยชอบที่ต้นไม้เยอะบรรยากาศร่มรื่นมากๆนะคะถ่ายรูปสวยแล้วก็รู้สึกสงบ
โอ้โหเป็นไง จริงๆค่ะก็จะมีจุดไหว้พระเยอะด้วยนะคะนับว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่น่ามาท่องเที่ยวมากๆนะคะถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดสกลนครนะคะก็ลองมาที่วัดถ้ำผาแด่นกันได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะมีความสุขแน่นอนค่ะมาถึงดาวดึงส์เลย ทุกคนเคยฟังเพลงเต่างอยกันไหมเอ่ยถ้าไม่เคยเดี๋ยวโมร้องให้ฟังเลยมา
เต่างอยเฮ้เฮ้เอ้ย
เฮ้เฮ้
ใช่เหรอ
เฮ้ยรู้สึกมี inner เพราะว่าตอนนี้เรามายืนอยู่ที่แบบว่าถึงถิ่นของเขาเลย
อ่ะ โอ้โห
ที่นะคะมีรูปปั้นพญาเต่างอยนะคะใหญ่มากๆเลยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเต่างอยนั่นเองค่ะ
แต่พี่กิ่งรู้ไหมคะจริงๆนะที่เนี่ยก็มีประวัติความเป็นมาด้วยเช่นกัน
อ่ะเล่าเลย
ราวเมื่อ 400 ปีก่อนนะคะได้เกิดการทำสงครามขึ้นระหว่างไทยกับลาวนะคะและมีการกวาดต้อนเนี่ยค่ะมาที่ใจประเทศไทยกัน
อ่ะฮะ อืม
แล้วเขาเมื่อเดินทางถึงลำน้ำพุงซึ่งลำน้ำพุงเนี่ยค่ะเป็นลำน้ำขนาดใหญ่มากที่ตรงนั้นน่ะจะมีเต่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยก็เลยตั้งถิ่นฐานนะคะขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านเต่างอยนั่นเอง
อืม โอ้ย
ตื้ออื้อเอ้า
<laughs> ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปดูด้วยว่าพญาเต่างอยตัวใหญ่ๆเนี่ยเป็นยังไง
จริง ใช่เลยนะคะ
ไปดูกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
โอเคไป
โอ้ย
ใหญ่โตมากข้างหลังเรานะคะพญาเต่างอยค่ะน้องโมเป็นไงบ้างมาเห็นใกล้ๆ
ใหญ่โตจริงนะคะแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แบบอลังการมากนะคะจริงๆนะคะที่นี่เชื่อว่าถ้าใครมาขอพรพญาเต่างอยนะคะจะมีอายุยืนยาวแล้วก็จะมี่โชคลาภกลับไปด้วยค่ะพี่กิ่ง
อา เมื่อกี้ขอไปแบบเต็มๆเลยใช่
เต็มๆแล้วใช่ไหม โอ้โหสาธุ
ค่ะสาธ
ุ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านท่าแร่ค่ะ
อืม
ที่นี่นะคะเป็นชุมชนคริสต์เก่าแก่นะคะ ที่มีอายุมากกว่า 100 ปีค่ะพี่กิ่ง
โอ้โห
และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ
อืม
ที่นี่ยังมีชุมชนชาวคริสต์คาทอลิกนะคะ อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะเมื่อกี้คือแบบดูเห็นอาคารตรงนี้นะสวยงามดูแบบขลังดูเก่าแก่ด้วย
ใช่ ที่อยู่ด้านหลังพวกเราตอนนี้นะคะ นี่ก็คือโบสถ์อาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอลค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเดินชมรอบๆบริเวณนี้กัน
ขอถ่ายรูปด้วยนะสวยมาก
ได้เลยไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไป
โอ
สวยมาก้ที่นี่ถ่ายรูปเพลิน
ใหญ่มาก
เพลินเลย
จริงนะคะ
จริงอ่ะ
เอ้าสวัสดีค่
พี่
อ้าวสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับอาสนวิหารท่าแร่
โอ้โหคือสวยมากนะคะวันนี้พี่ปานพาโมกับพี่กิ่งนะคะ
สวยมาก
เที่ยวชมรอบหมู่บ้านได้ไหมคะ
ยินดีครับยินดีครับ
ได้
ตรงไหน
ก่อนเที่ยวชมนี้เล่าให้ฟังด้วยได้ไหมพี่อยากรู้ที่มาที่ไปที่นี่ค่ะ
อ๋อ อยากรู้นะครับที่มาที่ไปก็คือว่าเมื่อ 138 ปีที่แล้วเนี่ย พระสงฆ์ก็พามาตั้งรกรากที่นี่ เป็นสถานที่ของชาวท่าแร่ชาวคาทอลิกของเราได้ใช้เป็นที่นมัสการพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราไปตรงไหนที่มีคาทอลิก ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่กรุงเทพที่มีชุมชนคาทอลิกก็จะมีโบสถ์สวยๆแบบนี้ทุกแห่ง
อืม
งั้นพี่ปานนะคะ พาพวกเรานะคะ เดินชมเที่ยวหมู่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบความอลังการ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะพี่
โอ้โห
ท่าแร่เมืองศาสนา พลังสถานในพระเจ้า ไปกันเลยครับ
ที่นี่คือที่ไหนคะพี่ปาน
อันนี้คือบ้านโบราณ
บ้านโบราณ
คฤหาสน์อุดมเดชวัดครับผม
อ๋อ
ชุมชนท่าแร่
ที่เรียกว่าเป็นคฤหาสน์เลย
ครับเรียกเป็นคฤหาสน์เพราะว่าคนสมัยแต่ก่อนนั้นถ้าบ้านหลังใหญ่ๆตึกโบราณนี่เขาจะเรียกคฤหาสน์
คฤหาสน์
อืม เมื่อกี้เราไปคฤหาสน์กันมาแล้ว มีเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ยาวนาน มาต่อกันที่อีกที่หนึ่งพี่ปานที่นี่ที่ไหนคะ
ปกติแล้วก็เป็นบ้านธรรมดานี่แหละสร้างขึ้นมาแต่บ้านหลังนี้ใช้หินศิลาแลงที่อยู่แถวนี้ทำเป็นบ้านครับ
โอ้
บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นลูกหลานของ พญาจันทประเทศธานีซึ่งเป็นเจ้าเมืองของจังหวัดสกลนครมาสร้างอยู่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นบ้านของตระกูลของชาวท่าแร่นั่นเองนะครับผม
เป็นไงบ้างน้องโมท่าแร่ชอบไหม
โอ้โห ชอบสนุกมากนะคะจริงๆอ่ะชอบตั้งแต่สถาปัตยกรรมแล้วนะคะแล้วคือชอบแบบมีความถ่ายรูปสวยเก๋ชิคใช่ไหมคะคือมาท่าแร่เนี่ยต้องมีภาคต่อไปอีกอย่างผู้คนน่ารักด้วยนะคะที่นี่จริงๆ
เออ อือหือ อ่า ใช่ โดยเฉพาะพี่ปานนะคะ
<laughs> ต้องติดตามพี่ปานใช่ไหมคะพี่
ใช่ พี่หญิงก็ชอบนะไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะก็
กิ่งเป็นไง อืม
ใครที่มาเที่ยวที่สกลนครนะคะก็แนะนำเลยว่าท่าแร่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ต้องเช็คอินห้ามพลาดต้องมาให้ได้นะคะที่นี่สวยมากแล้วก็เหมือนที่น้องโมบอกเลยนะคะมีความน่ารักเป็นชุมชนที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้หลายๆคนคงไม่รู้นะคะเหมือนกันกับกิ่งนั่นแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อโคขุนโพนยางคำ
เฮ้ย เฮ้ย
เขามีต้นกำเนิดอยู่ที่นี่ที่สกลนครตื่นเต้น
โอ้โหแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่สหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์โพนยางคำค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักเนื้อโคขุนโพนยางคำกันค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
อยากรู้ที่มาที่ไปมากๆเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ก็จริง ไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
ไปกันค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
พี่สมรคนสวย
จุดเริ่มต้นก็คือรัชกาลที่ 9 นะคะ หรือพ่อหลวงนะคะ ท่านก็มา ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ก็หลังจากนั้นท่านก็จะทำยังไงจะเอาสายพันธุ์เลือดยุโรป เข้ามาพัฒนาให้วัวขนาดเล็กๆให้โตขึ้น
ให้เป็นแบบลูกครึ่งพันธุ์ผสมอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยได้ฟังข้อมูลจากพี่แล้วนะคะก็อยากจะเห็น
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเข้าไปดูบ้างเพราะว่าปกติเนี่ย เคยแต่ลองชิม
ค่ะ
อยู่ในจานแล้วได้ไหมพี่สมรพาไปดูได้ไหมคะ
อยู่ในจาน มาแหล่งผลิตเลยใช่ไหมคะได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ไหม พี่สมรค่ะข้างหลังเราตรงนี้ค่ะที่เป็นโรงทดสอบอาหารโคขุนนี่คืออะไรอะคะ
อ๋อค่ะอาหารที่ไปนำไปเลี้ยงวัวขุน มีประสิทธิภาพหรือไม่นะคะก็เลยนำอาหารสัตว์ไปตรวจดูผลแลบก็เลยต้องมี วัวตัวเป็นๆเนี่ยค่ะมาทดสอบด้วยการกินอาหารซึ่งโรงงานผลิตให้อะค่ะ
หลังจากที่เราเข้าไปชมฟาร์มกันมาแล้วนะคะพี่กิ่งโอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่ร้านสเต็กสหกรณ์โพนยางคำ
อ่าฮะมีความได้กลิ่นหอมๆใช่มาถึงต้นกำเนิดทั้งทีนะคะวันนี้เราต้องได้ชิมเนื้อโพนยางคำเนาะ
ได้กลิ่นเลยเดินเข้ามาก็เตะจมูกแล้ว แน่นอนค่ะพี่กิ่งอยากรู้เหมือนกันว่าจะเด็ดดวงแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ
ไปกันค่ะ มาแล้วของน้องโมเมนูอะไรอะคะ
ของโมคือ fillet steak แต่แบบสุกๆเพราะชอบกินแบบนี้
อ๋อเราเมนูเดียวกันนะแต่ว่าของพี่กิ่งเป็นแบบ medium rare นี่เห็นปะ
เรามาถึงที่สุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะแล้วก็เป็นที่ที่พี่กิ่งอยากมาที่สุดเลย
พี่กิ่งตั้งตารอแล้ว
ใช่เพราะว่าอยากจะมาดูแบบว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เด่นของสกลนครนะคะนั่นก็คือผ้าครามนั่นเอง
โอ้โหพี่กิ่งมาถูกที่แล้วนะคะเพราะที่นี่คือร้านครามสกลนั่นเองค่ะเป็นร้านชื่อดังนะคะที่จำหน่ายผ้าฝ้ายทอมือย้อมครามจากสีธรรมชาติและทำผ้าครามนะคะแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆพี่กิ่งชอบแน่นอนวันนี้
ชอบแน่นอนแล้วก็นี่จินตนาการในหัวแล้วว่าจะได้ทำจะได้ลงมือทำกับมือตัวเองเป็นไปได้ไหม
แน่นอนค่ะวันนี้พี่กิ่งจะได้ทำด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปกันด้านในนะคะไปพบกับพี่หมิวกันค่ะ
โอเค เราอยู่กับพี่หมิวแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่หมิวจะสอนมัดย้อมนะคะแล้วก็ทำเสื้อของตัวเองได้เลยค่ะ
เลยค่ะพี่หมิว
เดี๋ยวพี่หมิวจะบอกเทคนิคนิดหน่อยนะคะจะได้รู้ว่ามันจะได้เป็นลวดลายอย่างที่เราต้องการนะคะ
เอาไปชุบน้ำมาเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะมันจะต้องเปียกน้ำเปล่าก่อนที่เขาจะลงเพราะเราทุกอย่างเราต้องย้อมที่ใต้น้ำนะคะ
เสร็จแล้วแววเป็นไงบ้างคะดูดีไหมคะ
ออกมาต้องสวยแน่ๆเดี๋ยวจะแกะก่อนเนาะเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนนะคะขออนุญาตตัดเลยนะ
เลยอ่ะ สวยสวยสวยแน่นอน
ขอลองนะคะ ของโมกลายเป็นเสื้อสีเข้มนะคะ
เดี๋ยวเราต้องเอาไปซักแล้วไปตากแห้งเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยมันจะเหมือนกับข้างหลังตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลย
สวยมาก
พร้อมใส่ ค่ะ
สวยมากเลยค่ะดีมาก
นี่ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องโมมาเที่ยวสกลนครชอบไหม
โอ้โห จริงๆประทับใจมากค่ะพี่กิ่งเพราะว่าจริงๆโมมาสกลนครหลายครั้งแต่ยังไงเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะกลับมาอีกหลายๆครั้งเลยประทับใจมากพี่กิ่งเป็นไงบ้างวันนี้
อือหือ จริงๆกิ่งมาครั้งแรกนะแต่ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายๆที่ที่ต้องมากลับมาเก็บให้ครบอ่ะ
ใช่เลย
อยากใหม่
มาอีกใช่ไหมคะพี่นะคะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะขอฝากอนุสารณ์อสทนะคะสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @อสท หรือทางเว็บไซต์ อสท.co ก็ได้ค่ะและฝากติดตามช่องทางออนไลน์อื่นๆนะคะทั้ง Facebook Instagram TikTok และ YouTube ค่ะ
ช่องทางติดตามเยอะมากๆส่วนวันนี้นะคะกิ่งเหมือนแพรนะคะ
ใช่แล้ว โมกนกวรรณค่ะ
และรายการอสท
อสท
on TV นะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะก็รอติดตามกันเนาะว่าในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะพิธีกรจะเป็นใครจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะทุกวันอาทิตย์
on TV
10:30 ถึง 11 โมงทางช่อง 9 กด 30 นะคะประเทศไทยนะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเจ๋งๆอีกเยอะมากๆเลยนะคะออกมาท่องเที่ยวนะคะมาเก็บประสบการณ์ด้วยกันนะคะยังไงก็ติดตามกันในสัปดาห์หน้านะคะส่วนวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สกลนครนะคะก็กลายเป็นอีกหนึ่งทริปที่กิ่งประทับใจมากๆนะคะจริงๆกิ่งเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเที่ยวทางภาคอีสานเท่าไหร่ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันค่ะที่สกลนครน่าจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเลยที่ทุกคนน่าจะประทับใจค่ะ
อสท ON TV.